พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ปหนึ่ง การงานอาชีพ
ประโยชน์ของการทำงานบ้าน การทำงานบ้านมีประโยชน์หลายอย่าง ดังนี้ หนึ่ง บ้านสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และน่าอยู่อาศัย ไม่มีกลิ่นเหม็น สัตว์และแมลงต่างๆไม่มารบกวน สอง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เพราะร่างกายได้ออกแรงและเคลื่อนไหว เช่น การถูพื้นด้วยไม้ถูพื้น และใช้มือและแขนในการยกถังน้ำถูพื้น สี่ ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น ห้า สร้างความสามัคคีและความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว หก สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเอง ได้แก่ ความมีระเบียบวินัย ความกระตือรือร้น การตรงต่อเวลา ความรับผิดชอบ และการช่วยเหลือตนเอง เจ็ด เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัว